สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกคน มื้อนี้เราสิมาทำความรู้จักเพื่อนเพื่อน มื้อนี้บ่มีคอนเทนต์อิหยังย่างมาหลังบ้าน สิมาปิดโซลาร์เซลล์ อาการแบบนี้คืออาการตื่นนอนใหม่ใหม่สะงึมสะลือ เป็นหน้างองอ เป็นคอหักหัก เพื่อนๆจะถือจะสากันเด้อ มื้อนี้สิพาไปเล่นหลังบ้าน มาเบิ่งป่าหญ้าไน ว่าสิตัดไปให้งัว แล้วก็ให้มันโป่งขึ้นมาใหม่ หรือว่าสิให้มันยาวกว่านี้ กำลังตัดสินใจอยู่ ตอนนี้ก็เปิดน้ำใส่ แต่ว่าคิดอีกทีหนึ่งก็อยากตัดออกเนาะให้มันโป่งใหม่ แล้วก็สิพาเพื่อนๆย่างไปเบิ่งป่าข้าวโพด ข้าวโพด มันเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ บ่รู้ว่าอีกจักเดือนมันสิได้พอตัด ตัดไว้เพื่อว่าไว้เวลาเราลงนาสิได้ตัดให้ เอาไปปั่นให้งัวกิน เห็นช่วงนี้เขาฮิตกัน เราก็เลยต้องหามาปลูก ตอนนี้ก็เอางัวไปปล่อยไว้อยู่นาบ่ได้ไปเบิ่งมื้อนี้ มื้ออื่นว่าสิพาเพื่อนๆไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง มื้อนี้นอนเพลินเลยบ่ได้ไป มื้อนี้บ่มีคอนเทนต์อิหยังพาเพื่อนๆออกมาย่างเล่นหลังบ้าน เปลี่ยนบรรยากาศอุดอู้ ฝากเพื่อนๆ ฝากติดตามช่อง ช่องของเราช่องนี้ชื่อว่าช่องบ้านไร่นาเรา ฝากเพื่อนๆกดติดตาม ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ มื้อนี้ย่างออกมาเล่นจ๊ะเอ๋ มีเพื่อนคนใดถ้าเห็นคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตาม กดคอมเมนต์ให้เราด่วนๆ เรากำลังหาคนเบิ่ง รู้สึกว่ายอดติดตามสิน้อย อย่างใดก็แล้วแต่ขอฝากช่องไว้กับเพื่อนๆด้วย มื้อนี้เราไปก่อน